เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรง ตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง พระราชทานแก่คณาจารย์และนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าสิบ คน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นวันแรกในวันนี้ ทรงเริ่มการบรรยายในหัวข้อระบบภูมิคุ้มกันกับโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นเรื่องการรักษามะเร็ง ด้วยการใช้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกาย โดยระบบภูมิคุ้มกันในคนปกติจะทำหน้าที่กำจัดเซลล์ที่กลายพันธุ์ทิ้ง ทำให้รอดพ้นจากการเป็นมะเร็ง แต่ในคนที่ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เซลล์ที่กลายพันธุ์ไม่ได้ถูกระบบภูมิคุ้มกันทำลาย จะกลายเป็นมะเร็งได้ ระบบภูมิคุ้มกันจึงมีบทบาทสำคัญในการปกป้องสุขภาพทั้งจากเชื้อโรคและมะเร็ง ซึ่งหากมีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นเพื่อให้กำจัดสิ่งแปลกปลอม คือเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกาย ดังนั้นการใช้ภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกายจัดเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาโรคมะเร็งที่มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยน้อย และยังช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือการฉายรังสี ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายจะถูกแบ่งเป็นสองแบบ คือภูมิคุ้มกันที่ได้มาแต่กำเนิด และภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลัง ซึ่งร่วมกันทำงานเกี่ยวเนื่องใกล้ชิดกัน โดยระบบภูมิคุ้มกันสามารถจดจำเซลล์ของร่างกายที่ปกติได้ เมื่อพบสิ่งแปลกปลอม เช่นเซลล์มะเร็ง เชื้อโรค จะส่งสัญญาณไปเรียกเซลล์อื่นๆในระบบภูมิคุ้มกันมากำจัดออกไป อย่างไรก็ตามหากการทำงานของภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ก็จำเป็นต้องใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะมากขึ้น ซึ่งจะมีการพัฒนาความจำถึงการสัมผัสเซลล์แปลกปลอมนั้นมาก่อน ทำให้เกิดการตอบสนองที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อสัมผัสอีกครั้ง นอกจากนี้ทรงยกตัวอย่างแอนติเจนของเซลล์มะเร็ง หรือ tumor antigen ที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน โดยแอนติเจนเหล่านี้เป็นตัวบ่งชี้มะเร็งที่ใช้วินิจฉัยโรค และนำมาใช้เป็นเป้าหมายในการรักษาโรคมะเร็งต่อไป ตลอดการบรรยายทรงพระราชทาน ทรงนำเนื้อหาที่ได้จากการที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ เพียรพยายามศึกษาค้นคว้าและติดตามความก้าวหน้างานวิจัย วิชาการด้านการรักษาโรคมะเร็งทั้งในคนและสัตว์มาประกอบในบทเรียนให้มีความทันสมัยต่อสถานการณ์ปัจจุบันทำให้นิสิตเกิดความเข้าใจในบทเรียนยิ่งขึ้น นับเป็นพระกรุณาธิคุณที่พระราชทานความรู้พื้นฐานแก่คณาจารย์และนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จนเกิดความรู้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง อันจะนำไปสู่ความก้าวหน้าด้านการรักษาโรคมะเร็งในคนและสัตว์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไป เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้นายทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำนายชัยวัฒน์โยธคน รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ เฝ้ากราบทูลรายงานการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดในโรคสุกรโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรม คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณาจารย์และนักวิจัยร่วมเฝ้าด้วย ขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับนโยบายสั่งการจากรัฐบาลให้เร่งแก้ปัญหาช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากโรคระบาดในสุกร โดยกรมปศุสัตว์มีการจำลองพื้นที่เสี่ยงเพื่อหาต้นเหตุของการเกิดโรคระบาดอย่างเร่งด่วน มีการดำเนินยุทธศาสตร์หมูสะอาดพร้อมกับกำจัดสุกรที่เป็นสาเหตุการเกิดโรคระบาดและชดเชยความเสียหายให้แก่เกษตรกรทั้งรายใหญ่และรายย่อย ซึ่งหลังจากนี้จะเป็นการวิจัยพัฒนาวัคซีนเพื่อยุติการระบาดและเร่งฟื้นฟูเกษตรกร โดยจะสนับสนุนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แก่เกษตรกรตัวอย่าง ด้วยการนำร่องเพาะเลี้ยงสุกรที่มีคุณภาพทดแทนที่กำจัดไป ปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังขอรับรองสถานภาพเขตปลอดโรคจากองค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาในอนาคต โอกาสนี้มีพระดำรัสพระราชทานแนวทางการช่วยเหลือประชาชนแก่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาการเลี้ยงสุกรด้วยการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ขยายทางเลือกในการช่วยเหลือเกษตรกร
ตอนนี้ พวกที่ฟาร์มหมูเขาล่มเนี่ย ก็ทำไม่ได้อีกนานเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ จะต้องขอให้มีอะไรที่ทำให้เขา มีกิน ถ้าเลี้ยงโคอาจจะใช้เวลานาน คือ หนูอยาก suggest ว่า เอาเป็นไก่ไหมเลี้ยงให้เลี้ยงไก่พันไข่อะไร อ่าแล้วก็ อ่าควบคู่กับการเลี้ยงปลา ปลาทับทิม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รอเก้า ทรงพระราชทานไว้ ตัวนั้นนี่เป็นปลาที่ เลี้ยงง่ายอยู่ง่าย ตัวก็โตกว่าปลานิล แล้วก็ อร่อย คือว่า มูล จากสัตว์เนี่ย ให้ลงน้ำไปได้ เป็นอาหารของปลา มันจะได้วนให้ครบวงจรนะคะ
จากนั้นทรงนำปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ และข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมบรรจุกล่องยังชีพพระราชทานจำนวน สามร้อย ชุด ประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของที่จำเป็น เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ประชาชน และเกษตรกรที่ประสบความเดือดร้อนจากโรคระบาดในสุกรในพื้นที่ภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดน่าน จังหวัดตาก และจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดละ หนึ่งร้อย ชุด เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนและเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบในเบื้องต้น ที่ผ่านมาทรงนำข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมบรรจุกล่องยังชีพพระราชทานด้วยพระองค์เองไปแล้วจำนวน ห้าร้อย ชุด นับตั้งแต่เกิดโรคระบาดในสุกร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยความห่วงใย พร้อมกับทรงหาแนวทางและพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบความเดือดร้อนเป็นล้นพ้น